ตาภาวนาไปด้วยฟังไปด้วยใช้ใจฟัง ดูลมหายใจไป อันนี้ค่ะ
ขอโอกาสครับ และขอเจริญพร ในอรุณวันใหม่ ของวัน ที่เริ่มต้น ที่ดวงจิตดวงใจของเราทุกคน สว่างไสว ไปด้วยแสงสว่างแห่งปัญญา แสงสว่างใดๆในโลกนะพระพุทธเจ้าก็ตรัสเอาไว้ว่า นัตถิปัญญาสมาอาภา แสงสว่างที่เสมอเหมือนด้วยกับแสงสว่างของปัญญานั้นไม่มี ดังนั้นวันนี้ เป็นวันธรรมสวนะพอดี วัน8ค่ำ ดังนั้นเป็นวันพระ8ค่ำที่เราเรียกกัน ก็จะขอเกริ่น ไว้เดี๋ยวไปต่อยอดตอนเย็นนะ วันนี้ก็ เข้าไปแตะเรื่องของ ในความเชื่อสักนิดหนึ่งว่าเมื่อวานนี้อาตมาเองก็ได้คุยไว้แล้วว่า ในความที่เราเป็น ชาวพุทธหรือเป็นมนุษย์เนี่ย ที่มีสัมมาทิฏฐิขั้นพื้นฐานเลยขั้นของ โลกิยธรรมธรรมะคู่โลก เพื่อที่จะได้ออกเดินทางในวัฏสงสารอย่างไม่ผิดพลาด นะไม่ไปตกอบาย ไม่ไปสู่ทุกขติวินิบาตเนี่ย นะเราก็มีออกตัวด้วยสัมมาทิฏฐิขั้นพื้นฐานแบบคู่โลกก่อนที่พระเจ้าสอนเอาไว้ก็คือ อาตมาเชื่อมั่น ว่า ทุกๆคนที่อยู่ที่นี่ทุกๆท่านไม่ว่าจะเป็นฆราวาสตลอดจนเป็นพรหมจาริณีที่สมาทานศีล8ในวันนี้ ก็มีความเชื่อพื้นฐานอยู่แล้วว่าเรานั้นเชื่อ ว่าการให้ทานมีผล เชื่อว่าการบูชามีผล เชื่อว่าวิบากกรรมดีกรรมชั่วนั้นมี เชื่อว่าโลกนี้มี เชื่อว่าสัมปรายภพตราบใดที่เรายังไม่ถึงซึ่งพระนิพพานเนี่ย เรายังมีเชื้อของการเกิดของการที่จิตไปตั้งอยู่ในอารมณ์อันเป็นภพเนี่ยยังมีอยู่ เชื่อว่ามารดาบิดามีคุณกับเรา ผู้มีพระคุณ ตลอดจนเชื่อว่าเพื่อนร่วมเกิดแก่เจ็บตายของเรานั้น ไม่ได้มีเพียงแค่ เพื่อนมนุษย์ หรือสัตว์เดรัจฉานหรือสัตว์เลี้ยงที่เราเลี้ยงก็ดีหรือสัตว์เดรัจฉานทั่วไปก็ดี ยังมีภพภูมิที่เป็นภพภูมิที่เป็นโอปปาติกะ ไม่ว่าจะเป็นเทวดา ไม่ว่าจะเป็นภูมิเปรต นะไม่ว่าจะเป็นภูมิสัตว์นรก สิ่งเหล่านี้มีและสุดท้าย ทั้งหมดทั้งมวลที่เราเชื่อสิ่งเหล่านี้ เพราะว่าเราเชื่อมั่นใน ตถาคตโพธิสัตตา เชื่อว่ามีผู้ที่ตรัสรู้ด้วยปัญญาอันยิ่งแล้ว และมาสอนเอาความจริงเหล่านั้นมาบอกสอนเอาความลับ ของธรรมชาติทั้งหลายเนี่ย มาเปิดมาแผ่ มากางให้เราดูว่าสิ่งเหล่านี้ มันมีผลนะมันมีอยู่เนี่ยเราควรทีเดียวที่จะ เมื่อรับรู้เรื่องเหล่านี้แล้ว เราจะได้ดำเนินชีวิตด้วยความฐานของความไม่ประมาท เราจะได้หมั่นสร้าง บุญ สร้างกุศล พัฒนาตน ปิดอบาย นะทำจิตใจให้ผ่องใสอยู่เนืองนิดให้เกิดแสงสว่างแห่งปัญญาอยู่เนืองๆเนี่ย จิตของเราเนี่ยจะได้ไม่เวียนไปสู่ฝ่ายต่ำ รักษาความเป็นความสุขความผ่องใสเอาไว้ ดังนั้นการที่เรามาทำบุญนะปรารภวันนี้เป็นวันพระพอดี พระเจ้าพิมพิสารก็อยากจะให้ พระภิกษุสงฆ์ได้รวมกันในการพูดคุยธรรมะปรารภธรรมเพราะในอดีตยังไม่ทันมีการ รวมกันปรารภธรรมเนี่ยพระภิกษุสงฆ์ก็ไม่รู้ว่าวัน8ค่ำ14ค่ำ15ค่ำเนี่ยท่านก็แยกย้ายกันบำเพ็ญสมณกิจของตน พระเจ้าพิมพิสารเมื่อเห็นแล้วว่าแม้แต่พวกลัทธิพราหมณ์ลัทธิที่มีอิทธิพลในอินเดียโบราณเนี่ยเขายังมีวันรวมกันประชุมกันในกล่าวมนต์ของเขา นะไม่ว่าจะเป็นมนต์ของ พระเวทเนี่ยพระเจ้าพิมพิสารจึงอยากให้ศาสนาพุทธ มีการรวมกันบ้าง ก็เลยไปขอพรจากพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าเห็นว่ามีประโยชน์ ก็เลยอนุญาตให้พระภิกษุสงฆ์ได้ประชุมกันในวันธรรมสวนะก็คือวัน8ค่ำ14ค่ำ15ค่ำซึ่งตรงกับวันแห่งความเชื่อของพราหมณ์พอดีพระพุทธเจ้าก็เอา วันแห่งความเชื่อสำคัญเหล่านั้นเนี่ยมาปรับใช้กับพระพุทธศาสนาเป็นโอกาส ให้พระได้มารวมกันทำกิจอันเป็นกุศลเช่นคุยธรรมะ อนุโมทนาสัมโมทนียะคุยธรรมะแลกเปลี่ยนกัน อาศัยนิมิตหมายนี้ที่พระมารวมกันในวันพระโยมก็ได้มาวัดพอดีเพราะว่าได้มาดูแลพระหลายๆรูปหลายๆท่าน ที่เรามีความเคารพ เห็นเป็นมหกรรมของการบุญก็ใช้โอกาสนี้มาที่เดียวได้ถวายทานกับพระภิกษุสงฆ์ที่มีความรู้ภูมิธรรมต่างๆนานาตามที่ท่านได้ฝึกมาเห็นไหมเป็นโอกาสดีที่เราได้มาในวันพระวันนี้นั้นขอเข้าไปแตะเรื่องนี้นิดนึงที่อาตมาพูดเรื่องของโอปปาติกะ พระพุทธเจ้าพูดไว้ใน ด้วยพระโอษฐ์ของพระองค์เองเลยว่า ในวันธรรมสวนะ8ค่ำ14ค่ำหรือ15ค่ำเนี่ย จะมีเหล่าภพภูมิโอปปาติกะที่เป็นเทวดา เขาจะลงมาจดรายชื่อ คนทำความดีเอาไว้ในแผ่นทอง เขามาจากสวรรค์ชั้นไหนเขามาจากสวรรค์ชั้นจาตุมมหาราชิกา นะเทวดาจะมีความสุขโดยแต่ละระดับชั้นเนี่ยแตกต่างกันไป นะภพภูมิที่ใกล้มนุษย์ที่สุดเรียกว่าภูมิเทวดา นะเลยขึ้นไปจากนั้นก็จะเป็นจาตุมมหาราชิกา นะถ้าเราไม่รู้ว่าเป็นภพภูมิไหนเราลองนึกถึงท้าวเวสสุวรรณนะเจ้าแห่งยักษ์ท้าววิรูปักษ์เจ้าแห่งพญานาค ท้าววิรุฬหกเจ้าแห่งกุมภัณฑ์ นะตลอดจนท้าวทัตตารสเจ้าแห่งคนธรรพ์เนี่ย นี่คือชั้นจาตุมมหาราชิกาคือมีเทวดาผู้เป็นใหญ่สี่ท่านอยู่สี่ทิศ นะท้าวเวสสุวรรณอยู่ทิศเหนือ ท้าววิรูปักษ์อยู่ทิศตะวันตกท้าวทัตตรสอยู่ทิศตะวันออกและท้าววิรุฬหกอยู่ทิศใต้ นี่คือสวรรค์ชั้นแรก ที่เป็นสวรรค์ ไม่ใช่ภพภูมิของภูมิเทวดา ชั้นที่สองคือชั้นดาวดึงส์ถ้านึกไม่ออกให้โยมนึกถึงพระอินทร์ท้าวสักกะเทวราช นะก็คือที่มีองค์กายที่เป็นสีเขียวมรกตนั้นคือพระอินทร์ ชั้นดาวดึงส์ ชั้นที่สามคือชั้นยามา ชั้นยามาก็จะมีความสุขที่ประณีตขึ้นไปแต่ละระดับชั้นของเทวดาก็ขึ้นอยู่กับผลบุญที่เขาได้ทำจิตใจให้ผ่องใสสร้างบุญกุศลเอาไว้เนี่ยจะมีความสุขความประณีตของจิตต่างกันยิ่งสูงขึ้น แสดงว่าภูมิของจิตความสุขของจิตยิ่งประณีตขึ้นไปดังนั้นชั้นที่สามจึงเป็นชั้นยามาชั้นนี้ก็จะไม่ค่อยเกี่ยวข้องกับโลกมนุษย์แล้ว เพราะว่าความสุขของเขาจะเป็นความสุขที่ไม่ค่อยมาเกี่ยวข้องสัมพันธ์กันกับโลกมนุษย์ ในคัมภีร์บอกเอาไว้ว่าเทวดาที่มีความสัมพันธ์กับมนุษย์ มากๆเลยก็จะมีอยู่สองชั้นแรกก็คือชั้นจาตุมและชั้นดาวดึงส์คือพระอินทร์แต่พอถัดจากพระอินทร์ไปแล้วเนี่ยชั้นยามาชั้นดุสิตนะ ชั้นนิมมาชั้นปรนิมิตตวสวัตตีชั้นเหล่านี้จะไม่ค่อยเกี่ยวข้องแล้วเพราะว่าเขาจะเสพสุขความเป็นสุขประณีตของเขาแล้วโลกมนุษย์จะกลายเป็นสถานที่ที่สกปรกสำหรับเขา เป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยของไม่สะอาดสะอิดสะเอียนแต่ว่าคำว่าสะอิดสะเอียนเพราะว่าภูมิใจของเขาเนี่ยมันสะอาดแต่เป็นสะอาดระดับของคนที่ยังมีกิเลสอยู่นะเขาก็จะไม่ค่อยมาเกี่ยวข้องเขาบอกว่าโลกมนุษย์นั้น นะก็เป็นเหมือนกับ สถานที่ที่ไม่สะอาดสำหรับเทวดาชั้นสูง นั้นจิตใจของเขานั้นมีสุขซึ้งประณีตเขาก็เลยไม่ค่อยมา เท่ากับว่าเทวดาที่มาจดรายชื่อคนทำความดีเนี่ยที่ใกล้มนุษย์ที่สุดก็คือเทวดาชั้นจาตุมมหาราชิกา พระพุทธเจ้าทำไมพระองค์ต้องเข้าไปพูดเรื่องพวกนี้เพราะว่าพระองค์ตรัสรู้อยู่ในยุคที่ศาสนาที่มีอิทธิพลนั้นบูชาเทพเจ้าเป็นใหญ่ เมื่อคนยังเกี่ยวข้อง กับพวกเทวดาเชื่อมั่นในคุณงามความดีเชื่อมั่นในสุขของสวรรค์เนี่ยพระองค์จำเป็นต้องเอาความลับธรรมชาติเนี่ยมาเผยแพร่แต่ไม่ให้เราไปงมงายหรือไม่ให้เราไปแค่ปรารถนาแค่เทวดาแต่หมายถึงว่าเมื่อเราสุคติทำบุญทำความดีสร้างความสุขให้กับจิตใจเนี่ยจิตของเราก็จะเป็นภูมิของสุคติเฉกเช่นของจิตของเทวดา เท่านั้น นั้นเทวดาเหล่านี้นะเกิดจากความรู้องค์ธรรมขั้นไหน พระพุทธเจ้าเนี่ยรู้ความลับเรื่องเทวดาเนี่ยตั้งแต่ตอนที่พระองค์ยังไม่ตรัสรู้ด้วยซ้ำ พระองค์ใช้คำว่าภิกษุทั้งหลาย ก่อนแต่การตรัสรู้เรายังเป็นโพธิสัตว์อยู่ โพธิสัตว์คือใครฮะเจ้าชายสิทธัตถะ พระองค์ทำสมาธิ ถึงขั้นฌานถึงขั้นสมาบัติจิตของท่านสุขประณีตลงไปละเอียดไปเรื่อยๆทำให้กระแสจิตของท่านนั้นไปสัมพันธ์กับความละเอียดของภพภูมิอันเป็นทิพย์ได้ ทำให้พระองค์รู้ว่าอ๋อพวกนี้มีอยู่จริง เป็นเพื่อนร่วมเกิดแก่เจ็บตายในวัฏสงสารจริง นะมีแต่ละชั้นละชั้นละชั้นพระองค์เข้าไปรู้ตั้งแต่ตอนที่ยังไม่เป็นสัมมาสัมพุทธะด้วยซ้ำ จึงเรียกว่าญาณอันนี้เรียกว่าอธิเทวญาณทัศนะ ญาณอย่างรู้เรื่องของความละเอียดของเทวดาทั้งหมดซึ่งมีรายละเอียด อีกมากมายเดี๋ยวไว้มีโอกาสเราไปต่อยอดกันวันนี้ก็จะเปิดโอกาสให้ถาม นะตรงนี้ก็เลยอยากจะบอกว่า วันที่เราทำความดีในวันนี้ก็จะมีพวกเหล่าภพภูมิเหล่านี้มาจดรายชื่อเอาไว้ ว่าท่านใดนะมีการประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรมมีการให้ทานสมาทานศีลปฏิบัติภาวนา เคารพมารดาบิดาดูแลบุพการีอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่ในตระกูลเชื้อเชิญบัณฑิตทั้งหลายนะต้อนรับแขกทำการพลีกรรมนะสละทรัพย์ที่มีเพื่อประโยชน์สุขแก่สังคมรอบข้างเริ่มต้นตั้งแต่สถาบันครอบครัวขยายผลออกไปสู่ชุมชนจนกระทั่งระดับประเทศชาติเนี่ย คนเหล่านี้ก็ได้รับการจดรายชื่อว่าทำดีแบบนี้แบบนี้แบบนี้แล้วเมื่อหมดวันนี้ไปเนี่ยเหล่าเทวดาก็จะเอารายชื่อนี้ไปอนุโมทนากันบนธรรมสภา ถ้าเป็นวัน15ค่ำนะท้าวจาตุมหาราชิกาจะลงมาเองพระพุทธเจ้ายืนยันว่าเขาจะลงมาเองนะท้าวเวสสุวรรณเป็นต้นเนี่ยจะลงมาเอง ถ้าเป็น14ค่ำ ก็จะเป็นบุตรของท่านเหล่านั้นชื่อว่าอินทะจะมีชื่อเหมือนกันหมดเลยชื่อว่าอินทะแต่ไม่ใช่พระอินทร์นะฮะแต่เป็นลูกของท้าวจาตุมลงมาแต่ถ้าเป็นวันเนี้ย8ค่ำเนี่ยจะเป็นพวกไหน จะเป็นพวก ผู้ที่ถ้าเป็นเกี่ยวกับโลกมนุษย์ก็คือผู้ที่เป็นองคมนตรี เป็นที่ปรึกษาหรือเป็นอำมาตย์ มาในการที่จะจดรายชื่อพวกเราไปดังนั้นวันนี้ทุกคนที่มาอยู่ที่เนี่ย พิสูจน์ได้เลยว่าถ้าเอาตามคำพระศาสดาที่เห็นอยู่เบื้องหน้าอาตมาเนี่ยทุกท่านมีรายชื่อแน่นอนนะจดไปแล้วก็จะเอากลับไปดูอนุโมทนาบนธรรมสภา ผู้เจ้าบอกว่าสมัยใดที่รายชื่อคนทำความดีที่เทวดาจดไว้มีน้อย เทวดาบนสวรรค์นั้นจะ เสียใจ นะจะเสียใจและสลดสังเวชใจว่าโอ้หนอ ชาวเราเอ๋ยชิบหายแล้ว สวรรค์จะว่างเปล่านรกจะเต็ม แต่ถ้าวันไหนที่มีคนจด มีรายชื่อคนทำความดีมาก นะเทวดาก็จะเอาไปแล้วก็จะอนุโมทนาบนสวรรค์ว่าโอ้หนอชาวเราเอ๋ยเป็นลาภของเราแล้ว สวรรค์จะเต็มนรกจะว่างเปล่า ดังนั้นถามว่ายังไงเทวดาเนี่ยเขาปรารถนาให้พวกเราเนี่ยกลับไปเสวยสุขแบบพวกเขาปรารถนาให้คนที่ได้มาเกิดเป็นมนุษย์เนี่ย ได้ทำคุณงามความดีเนี่ยหรือแม้แต่กระทั่งญาติเก่าๆของเราที่ยังเสวยผลบุญอยู่บนสวรรค์ชั้นต่างๆเนี่ยได้ทราบว่าลูกหลานของเราเนี่ยในชาติใดชาติหนึ่งเคยอยู่ร่วมกันมาเนี่ยลงมาเกิดมาเป็นมนุษย์แล้วไม่ประมาท นะยังรักษาคุณงามความดีมีสัมมาทิฏฐิเป็นต้น แล้วก็พัฒนากรรมดีของตนเนี่ยท่านเหล่านั้นก็จะอนุโมทนายินดีนะดังนั้นตรงนี้ เราเองเมื่อเราเข้าไปรู้ความลับแบบนี้ตามที่พระเจ้าสอนเนี่ยเราก็จะได้รักษาความดีของตัวเองเอาไว้ให้ดี และผลบุญที่เราได้นะฮะวันนี้เราบุญเนี่ยเกิดขึ้นได้หลายแบบไม่ว่าจะเป็นการให้ทานสมาทานศีลภาวนาเป็นต้นเดี๋ยวค่อยขยายองค์ประกอบออกไปให้ฟัง เราได้มาแล้วเนี่ยสิ่งหนึ่งความดีที่เราได้เราไม่ได้เก็บเอาไว้คนเดียวคุณโยมทุกท่าน จะมีการอุทิศบุญออกไปเรียกว่าเป็นปัตติทานมัย เทวดาเขาก็ต้องการบุญพระอินทร์เคยมาถามพระพุทธเจ้าว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ในคราวที่ภิกษุสงฆ์ประชุมกันอนุโมทนากันเนี่ย ได้อุทิศบุญให้แก่พวกกระผมบ้างไหมนะพระพุทธเจ้าบอกว่าไม่ได้อุทิศบุญมหาบพิตรท้าวมหาราช พระอินทร์ถึงกับเสียใจแล้วบอกว่าไฉนเลยนะจึงไม่อุทิศบุญให้กับพวกกระผมบ้างพวกกระผมเองก็ยังต้องอาศัยผลบุญที่ได้รับจากการมันจากมนุษย์เนี่ย ให้เขาได้รับความสุข ดังนั้นเขาจึงขอพรจากพระเจ้าว่า จากนี้ต่อไปได้โปรดเถิดพระเจ้าค่ะ ไม่ว่าพระภิกษุสงฆ์จะมีการประชุมกันกล่าวธรรมมีคาถาอนุโมทนา ขอได้โปรดอุทิศบุญให้กับพวกกระผมด้วยพระพุทธเจ้ารับคำนี้แล้ววันต่อมาพระพุทธเจ้าประกาศในท่ามกลางสงฆ์เลยว่าจากนี้ไปถ้าเรามีกิจกรรมอันเป็นบุญแบบนี้แบบนี้ ขอให้เราอุทิศบุญให้กับเหล่าเทวดาด้วย ดังนั้นเทวดาก็ต้องการบุญถึงเขาจะมีทรัพย์มีอาหารในแบบของเขาแต่อย่าลืมว่าหลักสำคัญของบุญคืออะไรก่อน พุทธเจ้าบอกว่ามาภิกขเวปุญญานังปาพายิฏฐสุขเสตัง อธิวจนังยะติทังปุญญานิภิกษุทั้งหลายพวกเธออย่ากลัวต่อบุญเลยเพราะบุญคือชื่อของความสุขแต่นั้นวันนี้โยมได้บุญจากการให้ทานจากการเห็นสมณะจากการได้ประพฤติอ่อนน้อมดูแลผู้หลักผู้ใหญ่ตลอดจนสมาทานศีลประพฤติพรหมจรรย์เนี่ยบุญที่โยมให้นอกจากให้เทวดาแล้วก็อุทิศบุญให้กับญาติผู้ล่วงลับให้กับเหล่าภูมิเปรตทั้งหลายที่ยังพอจะรับบุญได้ท่านเหล่าใดไม่ได้รับบุญจากเราแล้วนะท่านจะอนุโมทนากลับมาว่า จิรังชีวันตุโนยาตี เยสังเหตุลภามหเส อัมหากันจักตาปูชา ทายกาจะอนิพลา เราคือผู้ล่วงลับหรือผู้วายชนนี้ได้รับบุญจากญาติที่ยังมีชีวิตอยู่เหล่าใด ขอญาติทั้งหลายที่ยังมีชีวิตอยู่นั้นจงมีชีวิตมีอายุที่ยั่งยืนการบูชาที่ญาติได้กระทำแก่เราแล้วนั้นย่อมไม่ไร้ผลแน่นอนเห็นไหมฮะไม่ไร้ผลกับพวกเราที่มีชีวิตอยู่ที่จะได้รับผลกรรมดีและไม่ได้ไร้ผลกับผู้ที่ยังต้องรอรับบุญจากเราที่เขานั้นอนุโมทนาร่วมกับเราไม่ว่าจะเป็นเทวดาหรือญาติผู้ล่วงลับดังนั้นช่วงเวลาสั้นๆนี้ที่โยมได้ทำก็ขอให้ใช้จิตเป็นสมาธิเตรียมตัวที่จะอุทิศบุญผลความดีนี้ความสุขที่เราได้จากการถวายทานจากการฟังธรรมเนี่ยเกิดความมีผ่องใสขึ้นมาของจิตใจเกิดปัญญาสว่างจ้าขึ้นมาเนี่ยแผ่ผลบุญความสุขตัวนี้ออกไปแล้วผลบุญนี้จะเป็นไปเพื่อประโยชน์เพื่อความสุขแก่โยมและเหล่าเพื่อนร่วมเกิดแก่เจ็บตายที่ยังรอบุญจากเราต่อไปขออนุโมทนา
สาธุ
มาใครกรวดน้ำไหม กวดน้ำ โยมแจกกัน ได้ฟังข้ออรรถข้อธรรมจากท่านอาจารย์มานพ โอ้ ท่านฉะฉานมาก
ฉะฉาน
ดี ได้ญาติโยมได้มีแต่กำลัง
ค่ะ
กับกำไรในการสร้างวัดของพวกเรา ดีแล้วมี หมู่คณะครูบาอาจารย์รุ่นใหม่ที่ว่า
ค่ะ
ทุ่มเทตั้งใจทำงานศาสนา เรามา โมทนากัน น่าสนับสนุนท่านกำลังเรียนภาษาสวีเดนอยู่ ต่อไปถ้าท่านพูดภาษาสวีเดนได้คงจะคล่องกว่านี้อีก
ได้ อบรมคนสวีเดนด้วยเนาะได้สื่อสาร่
ใช
ได้เผยแพร่
เห็นแฟนบอกอยู่ว่ามีพระองค์หนึ่งถามเขาว่า จะดู
อ๋อ
ท่านกำลังซ้อมอยู่
พยายามเข้าไปคุยฮะเพื่อที่จะได้ฝึกความกล้า
ใช่
มั่วบ้างอะไรบ้างก็เอาไปก่อน
ไม่เป็นไร
ใช่ไหมที่เป็นนี้ใช่ไหมอาจารย์พอพูดไปถ้าเขาย้อนถามคืนมาเราก็พลิกความใหม่
อังกฤษก็ได้นะพระอาจารย์ค่ะ
พร้อมยัง โยมผงไปไหน
ไปเติมน้ำ
ไปเติมน้ำเดี๋ยวเราโยมผงแป๊บหนึ่ง ดีญาติโยมขวนขวายใส่ใจในการทำบุญ ตอนแรกจัดก็คิดว่าน่า ก็ไม่รู้ว่าจะมีกี่คนบอกท่านหมอว่าอาจจะมี 2-3 คนนะท่านหมอบอกไม่เป็นไรอาจารย์ผมยินดี มาให้ความรู้มาเลยบอก
เดี๋ยววันนี้มาเพิ่มอีก
นิมนต์หมู่มาเลยนะ
วันนี้บวชเพิ่มอีก 2 หรือ3คนค่ะ2
วันนี้มาเพิ่มอีกไหม
ไปคิดมา
คน ค่ะน้องหนิงด้วยนี่
คิดนี่
มาโหมพระรอเธอ
แย่
มาตั้งใจกรวดน้ำกันนะ
คือดีแท้ป้ารอหนู
อุทิศให้ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรติสาครัง เอวะเมวะอิโตดินังเปตนังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจตุสัมเบปุเรนตุสังกปา จันโนปนะระโสยะถามณิโชติ ระโส ยะถา
สัพพิติโย วิวั
วิวัชชันตุสัพพะโร
ชชันตุสัพ พะโร โค
โค
วินัสสตุมาเต
วินัส ตุ เต
ภวัต
ภ วัต
วันต
ต
รายโย
รา สุขี
สุขี ติ
ติ
อายุโกภวะอภิวา
วัน
ทนาสิเลสเน
จัง
จังวุฒาป
ป
จายโน
จั
จัตตารโอธัมมวัฏันติอายุวันโนสุขัง
ยุวันโน สุ
ภา
ขั
ลัง
งรัตนตยานุภาเว นะ
รัตนตยเตชะสา ทุกขโรคพยาเวราโสกาสัตตุจุปัทวา อเนกาอันตรายาปิ วินาสันตุอาเสสโต ชัยสิทธิธนังลาภังโสติภาคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจา โภคังวุธิจยสวะ สัตวสาจะอายุจาชีวสิทธิภวันตุเต
ภาวะตุสาภมังคารัง
ราคันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต
สาธุ
โมทนาสาธุ วันนี้ อาหารเย็นเพียบเลย สาธุ ข้าว